ข้าน้อยเที่ยวตอนน่ะตลอดเนาะ มันยัง
เราเป็นครัว
บ่ทันมีก็ยังบ่ทันรู้ว่าวัดนี่มันกว้างปาน
เอาสบายดีพ่อออกแม่ออก มื้อนี้ก็จะได้พายาคูเพิ่นมาแต่สวรรค์เนาะ แล้วก็จะได้พาเพิ่นไปเบิ่งวัดเก่า วัดเก่าที่ว่าสงครามนั่นแหละ ตอนนี้จะได้พาเพิ่นย่างไปเนาะ ชมวิวในยามแลงๆ แล้วก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกัน พ่อออกแม่ออก มานำกันกะ สี่ ห้า หก หกองค์ โจน้อยสี่ ยาคูกะสององค์เนาะ
เสียงคน
แวะห้างค้าบ่อาจารย์ธนงเอาหยัง
อันนี้ก็ได้ย่างพร้อมกับคณะนะ นำทีมโดยสามเณร
อันนี้แม่นย่างมาฮอดสี่แยกแล้ว ห้ามทางมาไว้เด้อ ย้านรถรีบ <laughs> ไปวัดเก่า นี่แม่นย่างฮอดสี่แยกตาแหลวแล้วเนาะ แล้วก็จะพาเพิ่นไปวัดเก่า ตอนนี้แม่นกำลังฮอดห้วยแล้ว เดี๋ยวจะพาเพิ่นลงห้วย ลงห้วยแล้วก็จะได้ย่างขึ้นห้วย แล้วก็จะได้โค้งไปสู่วัดเก่าเนาะ ให้มาถ้าติดตามรับชมต่อไปเรื่อยๆ จนจบคลิปพู้นแหละเนาะ อย่าพาวหนีแต่กันเด้อ พ่อออกแม่ออก เอ้า <laughs> หูเหล่ ตกใจ
มาอันนี้มาถึงกำลังสิขึ้นไปทางใดบัดนี้
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ ยามค่อยค่ำลงแลงก็ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้พาเพิ่นมาฮอดแล้ว แล้วก็จะพาเพิ่นเลาะชมเลาะเบิ่งเนาะ บรรยากาศภายในวัด ให้เพิ่นเบิ่งแบบว่าสิ่งที่เก่าแก่เนาะ แล้วก็ทางเพิ่นเลยแม่ออก มาแต่ไร่โง่บ่แม่ออก เออ เพิ่นมาแต่ไร่โง่เด้อ ทางนั้นก็ได้ <laughs>
อ๋อ นี่คือสภาพ
จะได้เบิ่ง
เก่าที่สุด
บรรยากาศเนาะ
ของ
อันนี้ก็เพิ่นจะเฮ็ดบ่อนปลูกดอกไม้ ปลูกดอกไม้ซื่อ ตามโครงการเพิ่น ตัวบ่อนแป้นน่ะบ่ เฮ็ดบ่อนถ่ายรูปบ่เด้คั่นน่ะ
มาได้
โดย ตัวนี้เพิ่นก็จะได้ปลูกดอกไม้ ดอกไม้ซื่อ
อันนี้ โอ้ ซิมบ่นี่ตัวนี้ ซิม
โดย ทางนั้นจะเป็นซิม
โอ้ ตัวเก่านั่นนี่เนาะ
โดย
โอ้ ซิมเก่า
ซิมตัวนี้ก็จะเก่าแก่เด้
เก่าแก่ที่สุด
โดย
มีพระธาตุทอด มีธาตุน้อยธาตุใหญ่ โอ้ ครูบาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เกิดมาเป็นคนซื่อๆ แต่บ่เคยเห็น นี่เราก็จะได้มาเบิ่งความเก่า
แสดงว่าสิเพิ่นสิเฮ็ดเป็นหม้องท่องเที่ยวเนาะ
โดย
ของ
เฮ็ดเป็นบ่อน
กลางเว้นก็มีคนมานอนในนี้ติ
แม่นเป็นพวกหมาเผาหมานั่นนะ
ความเก่าเบื้องซ้าย
เป็นหม้องท่องเที่ยวยินดีต้อนรับ
เบื้องขวาก็จะเป็น
วัดตะแลวเก่าติ
ครูบาอาจารย์
<laughs> คงจะเป็นแนวนั้น
พร ยามนี้แบบสองสี โอ้เก่าคักเลย
ไปข้างในได้บ่
บ่ได้นะ
ได้ขนาดเข้าไปทางในก็ได้
ไปจุน้อยพาเฮาแน่
ไปหาเพิ่นเฮาไป
สิเฮ็ดหยัง
ตัวนี้นี่บ่ เพิ่นจะเฮ็ดแบบว่า เป็นบ่อนเพิ่นเนี่ยบ่อนไว้เครื่องแม่นเพิ่นนี่แหละ
โอ้ยาสานนี่บ่เป็นคนเฮ็ด
นี่แหละที่ว่าชื่อเสียงแบบ ผู้ที่สร้างต่อรุ่นมานะขะหน่อย
ผู้ใดเป็นคนสร้างก่อน
ยาท่านเจงนี่แหละแม่นว่า
นี่บ่ยาทานเก
โดยนี่แหละยาท่านเจงก็ฮู้เพิ่น
คักเนาะหวาน
ไม่ เป็นไรสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อันนี้แสดงว่าสิเปลี่ยนอันนี้แม่นบ่นี่
ตัวเลย อ๋ออันนี้มันเลอะนี่ขะหน่อย
เลยเอาไปเฮ็ดหยัง
เลยตัวเขาเฮ็ดหลังคานี่ เขาก็สิมีแผนการมุ่งไปต่อติ
ถ้าเราเปลี่ยนนี่บ่คือ
นี่คือนะ
แม่นเพราะว่ามันปกติหั้นน่ะ
โดย
แบบนี้นะ ลายปลูกแบบไม้ปลูกสัตว์สาวสิ่ง
บ่คือเราบูรณะเด้ ปราสาทนี่นะปราสาทหินวัดภูนี่เขาก็เป็นงาน
ลายนะ
ประจำปีบ่
แม่นงานประจำปีฉลอง
อันนี้
นี่ลายสวยงาม
ปราสาทหิน
ปราสาทหิน
วัดภูแม่นของทุกปี
โดย อันนี้คือการเดินเจงเพ็ง
นี่เฮา เดือน3เพลง
เจง
เดือนเจง
โดย เดินเจงเพ็งแล้วแม่นเพิ่นเฮ็ด
เดือนนี้
แต่ว่าอันถ้าวัดตัวธาตุนั่นแหละเดินสี่เพ็งตัวน่ะ
เดือน4เพลงเนาะ
โดยพร้อมเดียวกันกับ เพิ่นเลย
วัดอิหยัง วัดหยัง มันต้องเป็นแบบนั้น
อันนี้จะเป็น บ่อนนี้น่ะจะเป็นศาลบ่อนนี้
ศาล
โดย
โอ้นี่เนาะ
เพิ่นเฮ็ดกุฏิห้างอะนะ
กุฏิหางกุฏิแถวน่ะบ่
โดย
แถว
อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น
แล้วเว้านำเสนอตั้งแต่ก้อนดินนะก้อนดินจีนี่เป็นดินจีสมัยเก่า ดินจีอาร์ตนะ
และตอนนี้ก็พาเพิ่นเบิ่งเนาะภาพบรรยากาศหรือว่าเบิ่งที่ว่าเก่าแก่นี่แหละ เก่าแก่หรือว่า ส่ำตัวบางเอิ้นก็คือว่าสิ่งที่เป็นบูฮานนั่นแหละ
แม่นว่ามาเก็บ
และครูบาอาจารย์ก็ได้มาเบิ่ง
เป็น
แล้วก็จะเป็น
หลักเป็น
ทางเสากุฏิ อันนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าเสาศาล บ่อนนี้จะเป็นศาลไต่ขึ้นไปเนาะ แล้วก็จะพาครูบาเพิ่นย่างเลาะเบิ่ง ที่ยังเหลือนี่ก็แม่นว่าเป็นกุฏิเด้อค่ะนะ ผากุฏิ โดย โดย ทางพื้นนี่ก็เฮามาได้ แล้วก็เห็นหนังเส้นหนังสือเพิ่นเว้าสู่ฟังหั้นนะ อยู่ทางพื้นนี่นะ ก็ยังเหลือแต่นี่แหละ เป็นผาไว้ให้เบิ่ง
เบิ่งเนาะ
<laughs> โดย
ไป เฮาขึ้นเบิ่งสิม
โดย เดี๋ยวเพิ่นก็จะขึ้นไปเบิ่งทางสิมนี่เนาะ เดี๋ยวพ่อออกแม่ออกก็มารับชมไปพร้อมๆ กัน เป็นอันใดก็ได้
ไลฟ์สดบ่นี่
บ่
ถ่ายคลิป
โดย
มีคนมาหด
<laughs> มาหด หรือว่าพญานาคแต่เก่านี่ก็สิเยอะเด้เนาะขะน้อย
พญานาคบ่นี่
โดย <laughs> ขะน้อยเอิ้นว่าพญานาค
ตัดให้พญานาคนี่ธรรมดา
<laughs> แน่นตึงเลยเด้
สมัยแต่กี้มันก็งามแล้วเนาะ
แต่เก่าก็ไม่ได้มีได้กกโพกกอันเนี้ย แต่ว่ามันหากก็ขึ้นบ้องไม้นี่ ไม้ก็หลายปีเติบแล้ว
แสดงว่าองค์พระอยู่ในนี้บ่อยู่เนาะ
มีอยู่นะ นี่องค์พระที่อยู่นี่ก็เพิ่นเอาเข้าไปไว้อยู่ไหนนี่ ที่ว่าอันแหนเพิ่นกุดข้างหนึ่งอันนี้
เพื่อเพิ่นสิสร้างก้อนอิฐก้อนปูนนั่น ก้อนอิฐที่นั่นแหละ
แต่เสานี่เพิ่นจะเฮ็ดเป็นเสาไม้ ตามการเล่ามานะ
นี่เด้
โดย
แล้วมาก่อดินโบกอีก
โดย ก่อดินโอบเลยเพิ่นน่ะ
แล้วเขามาจูดบ่
โดย
แล้วน้องเขาจูด
แม่น จูดแล้วก็มาถือสิมนี่แล้วก็ไหม้ ยังเหลือแต่ตัวเศษเหลือ <laughs> เป็นบางส่วนไว้ให้เห็น
ไฟต่างๆ ก่อนเนาะ แสดงว่าไปเบิ่งข้างลุ่มเลย เดือน 2 เดือนก็เต็มแล้วนี่ เป็นที่หม่องถ่ายรูปเล่นได้เลยนะ ถือว่าได้บุญได้กุศลหลาย ซอยกันเนาะ
อันนี้ก็เจ้าบ้านก็จะพาทางยาคูเพิ่น แล้วก็มาเบิ่งว่า อันนี้แม่นว่าเป็นฮอยลูกปืนที่ว่าเพิ่นได้ยิงมาเซอร์หั้นนะยาคู
อ๋อ สมัยสงครามเนาะ
โดย นี่ก็เนาะ พ่อแม่พี่น้อง หรือว่าพ่อออกแม่ออกก็มาเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้ก็แม่นเบิดแหละ เล็กๆ น้อยๆ
ที่เป็นฮูจงโปงจิงเปงนี่คือลูกปืนสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2
โดย
อาจจะเป็นสหรัฐกับเวียดนามก็บ่ฮู้
<laughs> แต่ว่าทางนั้นก็จะได้ไปเลย ผุพังไปตามอายุขัยของเพิ่น
ตามผุพัง มันດົນເນາະ.
มันດົນ.
ນີ້ຄືປະຫວັດຂອງກຳແພງ.
ກຳແພງ.
ປະຫວັດຂອງກຳແພງນີ້ທີ່
ຫຼືວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ຫຼືວ່າຈະເຫັນດ້ວຍຕົວທ່ານເອງກໍມາໄດ້ທີ່ວັດບ້ານຕາແຫຼວເກົ່າ ຫຼືວ່າວັດເກົ່າບ້ານຕາແຫຼວເນາະ ທາງພໍ່ອອກແມ່ອອກກໍໄດ້ ເຊີນມາຮ່ວມທ່ຽວຊົມເນາະ ນຳກັນ. ແຕ່ເພິ່ນຍິງກັນເນາະ ແບບວ່າຄົນມາເຮົາໄປລີ້ຢູ່ນີ້ນະ ເອົານຳເພິ່ນ ເພິ່ນຍິງຢູ່ນີ້ ອັນນີ້ແມ່ນອັນອື່ນເດ້ ລົດ ລົດເຂົາໂຄ້ງມານີ້ ອັດທາງນີ້ເລີຍ. ຄົນມັນນີ້ເກີດຕີນເພິ່ນ ເພິ່ນມາຢຽບໄວ້ນີ້ເດ້. ອັນນີ້ຈະເປັນຮອຍຕີນເພິ່ນ ຈາກທີ່ທາງນີ້ ອັນນີ້ເປັນຮອຍຕີນຂອງຍາທ່ານຈີນ ແຕ່ເພິ່ນຊື້ໂຕໄມ້
ແປງ ແປງ
<laughs>
ເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດຂອງແຕ່ລະຄົນ ແຕ່ວ່າດ້ວຍຄວາມເປັນທຳມະຊາດ ບ້ານເມືອງ ເລື່ອງລາວ ວັດເກົ່າ ເກົ່າແລ້ວ ເປັນບ່ອນທ່ອງທ່ຽວຕາມເຂດເດີ ຂອງເພິ່ນຍາດໂຍມສາມາດມາທ່ອງທ່ຽວໄດ້.
70
ນີ້ເສັ້ນທາງຍາມມື້ແລງຈະເປັນຈັ່ງຊີ້ ເປັນໄມ້ກຸ້ມເນາະ ບໍ່ເຫັນຮອດຫຍັງ ຍ່າງຊີ້ຈັກວ່າລົດຊິຕຳເຮົາບໍ່ຈັກ.
ບໍ່ໄດ້
ສຽງນ້ຳ ສຽງໄຟ.
ເຈົ້າ ເຮົາວ່າອັນນັ້ນເຂົາເຮັດນາໃຊ່ເນາະ.
ແຈ້ງ ຂະໜາດກາງຄືນນັ້ນ ໄອໂຟນ.
ตอนนี้ก็โจบ้างก็จะได้ย่างกลับแล้วเนาะ กลับไปสู่วัดเมื่อแหละ เพราะว่าได้พายาคูเพิ่นเที่ยวชม หรือว่าพาเพิ่นเบิ่งบรรยากาศนั่นแหละ หรือว่าเบิ่งสิ่งวัตถุบูฮานอยู่ในวัดเก่า แล้วตอนนี้ก็จะได้กลับเนาะ แล้วก็โจบ้างก็จะได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้โจบ้าง หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปของโจบ้าง หรือว่าคลิปดีๆ จะได้ให้เบิ่งเนาะ ในทุกๆ ตอนทุกๆ คลิป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เด้อ พ่อออกแม่ออก เบิดสู่ผู้สู่คน ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะ ก็ขอลาไปก่อนส่ำนี้ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี